สวัสดีครับ ผมช่างสรวงศ์สว่าง วันนี้มีคลิปวิดีโอมาเสนอท่านผู้ชมครับ พร้อมทั้งแฟนเพจ แฟนเฟซบุ๊กทุกท่านครับ ก็เป็นรถ Spark 135เป็นรถรุ่นคาบูครับ รถคันนี้สภาพสวยครับ มีกล่องสำหรับเดินทาง ครับ ก็ มาอัพเป็น R15 ครับคันนี้ เปลี่ยนเสื้อสูบลูกสูบแล้วก็ camshaft เป็น R15 เพื่อง่ายคืออัพ R15 ขึ้นมา ครับ เพื่อความบันเทิงในการขับขี่ ครับจะได้สนุก ตอนนี้อัพเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อม ที่จะ ให้เจ้าของมารับรถกลับบ้านได้ ใช้เวลา 2 วันครับคันนี้ เป็นรถของคุณยงยุทธนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกของ ทางร้านช่างสอนนี่แหละครับ นี่นะครับ สมาชิกเรามีเยอะ ตามในรูปเนี่ยนะครับ มีเยอะ ตอนนี้ได้อัพเสร็จเรียบร้อยแล้วทำเครื่องเสร็จแล้ว รอเจ้าของมา ก็นำเสนอโชว์ การติดเครื่องยนต์ว่า เขาเงียบ ครับ คันนี้เครื่องเงียบ ครับ เครื่องติดแล้วครับ อันนี้ระบบไฟก็ยังดีสว่าง ไฟหน้าสว่างครับ สีสันก็สวย ท่อยังเดิมอยู่เลยครับ มาก็เป็นลูกเดิมๆลูกไม่ติดไม่อะไรเลยครับ สภาพดีรถเดิม คันนี้ก็ ใส่ทั้งเสื้อลูกแคม R15 ครับ เสียงดีครับ เสียงเงียบแล้วครับ มีเสียงท่อไอเสียดังพืดๆเท่านั้นเอง ครับ ขึ้นแบบเดิมๆนะครับ เสียงท่อเดิมๆขึ้นแบบนี้ ขึ้นไวครับ ถ้าใครยังเลขมากไม่ได้ก็ต้องติดลานินก่อนตอนนี้ ครับ คันนี้มีถังน้ำมันอร่อยนะครับพิเศษ ผมถามคุณยงยุทธเจ้าของรถว่าอะไรเนี่ย น้ำดื่มก็บอกไม่ใช่ครับ เป็นน้ำมันเผื่อไปไหนไม่มีหมดกลางทางก็ไปเติมได้โหรอบคอบมากเลยครับ ครับ ก็รถหลายปีแล้วครับ เป็นล้อที่ลวด เดิมๆมาอยู่ครับ ใช้รถรักษาได้ดีครับ แล้วก็ไมค์รู้สึกจะกลับมาแล้ว ครับเครื่องดี ตอนนี้อัพเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะโทรบอกเจ้าของให้รับกลับบ้าน ครับก็คงมีเท่านี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอ ของช่างสรวงศ์สว่างในวันนี้สำหรับ Spark135คาบู ที่อัพเป็น R15 ท่านใดสนใจก็อยากจะอัพมั่งก็ได้นะครับติดต่อเข้ามาช่างสรวงศ์สว่าง ทางเฟซก็ได้ครับ ง่ายๆ ทาง YouTube บางทีก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดู YouTube เพราะดูทางเฟซก็เยอะแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม คลิปวิดีโอของช่างสรวงศ์สว่างตลอดมาทุกท่านทั้งแฟนเพจแฟน Facebook ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ